อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ห้องอาหารชื่อว่า Flavor ชั้น เอ็ม ภายในโรงแรมเรเนซองส์กรุงเทพราชประสงค์ ขอบอกเลยว่าเป็นรสชาติที่คุณจะชอบหมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารนานาชาติ เป็นอาหารไทยท้องถิ่นมารวมกันอยู่ที่นี่เลย เรามาคุยกับ Executive Sous Chef คุณสุกิจศิลาอาจ เชฟพิษสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เล่าความเด่นพิเศษของอาหารในห้องอาหารเฟลเวอร์โรงแรมเรเนซองส์นะคะ ให้ฟังหน่อย
ห้องอาหารเฟเวอร์นะครับผมเป็นห้องอาหาร international นะครับผมมีตั้งแต่อาหารไทยอาหารอินเดียแล้วก็อาหาร western จุดเด่นของห้องอาหารเราก็คือการผสมผสานระหว่าง Import Product กับ Local Product บุฟเฟ่นานาชาติของเรามีเยอะมากนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ขอนำเสนอ Singaporean crab เราใช้ปูเนื้อของไทย ผัดกับซอสสิงคโปร์เป็นซอสสูตรเฉพาะของเราที่มีการเพิ่มขิงและข่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นกุ้งแก้วบดเข้าไปนะครับผมทำให้ซอสเรามีความเข้มข้นแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับหมั่นโถวครับผม
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
เป็นปลากระพงผัดเปรี้ยวหวานนะครับผม
ค่ะ
เราจะใช้ปลากระพงตั้งแต่ ห้า กิโลขึ้นไป
ค่ะ
เนื้อจะมีความแน่นให้ความหวานและ texture ที่
อืม ทั้งแน่นและหนึบ
ใช่ครับผม
อืม อินเดียหน่อยสิ
เราจะเสิร์ฟวันละ สาม เมนู ก็คือจะมีตัวแกงหนึ่งแล้วก็เป็นตัวข้าวหมกหนึ่งแล้วก็เป็นพวก naan bread แล้วก็พวก condiment ทั้งหลายครับผม จะไม่ซ้ำกันครับผมจานต่อไปก็จะเป็น
อืม
scallop ผัดฉ่า เราใช้เป็นตัว scallop ยู เอส ผัดฉ่าก็คือผัดฉ่าเนี่ยมีความใกล้เคียงกับผัดกะเพรา
ค่ะ อืม
จะต่างกันก็คือมีพวกกระชายพริกไทยอ่อนแล้วก็พวกใบมะกรูดนะครับผมจานนี้จะเป็นผัดหมี่กระเฉดกุ้งแม่น้ำใช้กุ้งแม่น้ำเป็นๆเลยมาผัดกับหมี่กระเฉดของเรา
ค่ะ
ถ้าเกิดแขกบอกว่าเออฉันไม่ชอบกุ้งแม่น้ำอยากเปลี่ยนเป็นเออตัวกุ้งเป็นกั้งเป็น scallop เปลี่ยนได้เลย
อ๋อ เปลี่ยนได้หมดเลย
เราทำเป็น made to order เลยครับผม
ญี่ปุ่นกันมั่ง
เรามีทั้งซาซิมิและซูชิว่าจะเป็นแซลมอนทูน่าปลาซาบะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นพวกมักกิโลต่างๆ
ค่ะ
มีครบเลย
อืม ไป Seafood on Ice สิ
Seafood on Ice นะครับผมเรามีทั้ง Import และตัว Local Product
ค่ะ
ตัว Seafood Import ก็คือจะเป็นเอ่อตัว Alaska King Crab Green Mussel
ค่ะ
ส่วนตัว Local Product เราใช้ได้ของเป็นๆเลยก็คือเป็นพวกปูม้า
อืม
กุ้งแม่น้ำหรือกั้งกระดาน
ค่ะ เรียกว่าอร่อยมาก โดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ของหวานที่นี่เป็นลายบุฟเฟ่ใหญ่เลยเป็นทั้งขนมหวานไทยและขนมหวานที่เป็นนานาชาติด้วย
ค่ะ มื้อเที่ยงเปิดกี่โมงจ๊ะ
มื้อเที่ยงเราเปิดจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งครับผม
สำหรับบุฟเฟ่ต์มื้อค่ำพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น หกโมงเย็นถึง
สี่ทุ่มครึ่งครับ
ถึงสี่ทุ่มครึ่ง วันนี้หรีดขอการันตีความอร่อยที่ห้องอาหารเฟลเวอร์ชั้น เอ็ม โรงแรมเรเนซองส์กรุงเทพราชประสงค์ เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ห้องอาหารเฟลเวอร์ ตั้งอยู่ภายในโรงแรมเรเนซองส์กรุงเทพราชประสงค์ชั้น เอ็ม โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะที่ห้องอาหารเฟลเวอร์โรงแรมเรเนซองส์กรุงเทพเพียงแค่แลก point นะคะหนึ่งคะแนนก็จะสามารถแลกรับ
ส่วนลดบุฟเฟ่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับมื้ออาหารกลางวันและมื้อเย็นไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่างผิงฉังต้องกินค่ะ